สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูนาแปลงใหญ่ของท่านสัปเหร่อบ้างครับ แปลงนี้น่าจะเป็นแปลงใหญ่ที่สุดนะ แปลงนี้ปั้นพี่น้องเอ้ย แปลงนี้บ่หยอด ยอม ยอมเหมือนกัน เดี๋ยวต้องทำคลิปสอบถามครับ ทำไมไม่หยอดอีกแล้ว เครื่องมือหมดไปเท่าไหร่ เครื่องหยอดหมดไปเท่าไหร่ แล้วว่าปั้นหน้าเสย เฮาเราว่ามันตัวแหม ใครดอกเขาตู้แอร์ แปลงนี้แปลงใหญ่ครับ แปลงนี้แปลงใหญ่ สัปเหร่อนี้ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะครับ นาเขาเหลืออีกเยอะครับ ปีนี้เขาทำนาเยอะ ทั้งเซาทั้งสื่อใหม่ ตู้แอร์ก็ยังไม่ได้ไปรีวิวเปิดตัวสักทีครับ เขาผมมาทันแล้ว หน้ามาทันแล้วเลยบ่ได้ไป เดี๋ยวให้ดูแปลงนี้ครับ ใหญ่ไหม เบิงแปลงนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับ ย่านอย่างเดียวว่ารถเกี่ยวสัปเหร่อคือสิบ่เลี้ยวดอกคันอีเขียวนี่ โอ้โห ไม่รู้จะวางไงครับ แท่นเครื่อง เครื่องก็ใหญ่กว่า กลัววางเครื่องแล้วก็ติด ติดปล่องฟางอีก แท่นปั๊มอีก โอ้โห หลายอย่างครับ ในกิจการร้านค้าขายปุ๋ย ย่านไม่ได้เกี่ยวขั้นเดียวอยู่ปีนี้ อู้ ให้ใหญ่ครับให้ใหญ่แฮง แปลงนี้ก็ข้าวล้มทุกปีครับล้มล้มตลอดแปลงนี้ ยี่สิบเท่าไหร่ไร่ยี่สิบยี่สิบห้าไร่มั้ง สองบิ่งนี่ครับยี่สิบห้าไร่ บิ่งละสิบกว่าไร่ ยี่สิบห้ายี่สิบสี่เนี่ยประมาณนี้ เขาก็สบายหน่อย เนี่ยทำไมมันไม่มีรอยครับมันมันบ่มีห้อยหย่อนหยังครับเอ่อ เนื่องจากดิน ดินที่ไถแปรไว้น่ะมันมันบ่ได้ปนแห้งมันบ่ได้เป็นผงมันเป็นดินเหนียวครับนาดินเหนียว แล้วก็ดินเป็นผง น้อย อีกแปลงหนึ่งนาไถบ่อย กับหน้าฉีดดูดซึมนะครับหน้าฉีดดูดซึมดินมันจะผุ โอ้ แล้วว่าจ้างเขามาวานเขาเสยโอ้ย ใหญ่ปะครับใหญ่ปะให้หน้านี่ เดี๋ยวพาดู สองแปลงนี่ ใหญ่ไหม อันนี้บิ่งหนึ่งนี่อีกบิ่งหนึ่ง ติดคลองครับหน้าเขาติดคลอง หน้าก็คือว่า สวนยางนี่ติดศูนย์เด็กติดลาดยางครับ นี่ ตัวนี้ติดคลอง เบิ่ง เบิ่งหน้าทันสป นี่ตรงนี้เป็นคลองครับ นี่เป็นคลองเลย คลองว่ามีน้ำดอกฝายขาดเบิด แค่หน้าฝายขี้ดินทรายดอก มันสิไปอยู่ดิขาด ลูกนี้ก่อน หน้าแบบนี้วิ่งถ่ายไม่ไหวแล้วครับ หน้าให้ไงโพด ตอนเกี่ยวกับวิ่งถ่ายไม่ได้ครับกระเทยหน่อยแล้วก็น้ำไหล ดูมุมนี้ครับ ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไง เขาว่าหลังกลางเดือนนะครับ หลังกลางเดือน พายุจะเข้าฝนจะตกต่อเนื่อง ตอนนี้ก็เฮ็ดเป็นผงก่อน บางแปลงผมก็ยังไม่เสร็จ เฮ็ดเล่นไปเรื่อยๆไปแล้ว บ่ฟ้าวดอกมันแล้ง ไถฆ่าหญ้าหญ้ามันตายก่อน <laughs> โดดเลย โดดเลยมาแล้ว จะเสร็จแล้วครับเนี่ย จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องทำคลิปถามนะครับ อาหน้าพ่อหยอดบ่หยอด แล้วว่ามาปั่นหน้า ผมนึกว่าปั่นให้ลอกให้น้อย เพราะว่ามันเหนื่อยครับ นาบิ้งเล็ก ถาม เอฟ ซี เนี่ย นาหยอดได้ สามสี่ วันแล้วมาฉีดยาคุมมันจะมีผลไหมนี่ ผมกลัวข้าวมันหน่อขึ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวไปฉีดยาคุมทับนะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ตายไหม
Battery level is low.
โอ้โห
Aircraft will return to the home point in ten seconds.
อันนี้ก็ขออภัยนะครับเด้อ แบตเบิดแล้ว
Return to home.